สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายงานสภาวะตลาดและการลงทุนกับ Merchant Partner ประจำสัปดาห์ที่ 27-30 กรกฎาคมกันอีกแล้วนะคะ ทางฝั่งของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยได้รับแรงหนุนนะคะ จากการเปิดเผยผลประกอบการนะคะ ที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนสหรัฐนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ โดยบริษัทนะคะ 120 แห่งนะคะ ในดัชนี S&P 500 เนี่ย รายงานผลประกอบการไตรมาส 2 นะคะ ออกมาแล้วเนี่ย 88% นะคะ รายงานผลประกอบการเนี่ยดีกว่าที่คาด โดยต้องจับตาดูนะคะ การเปิดเผยผลประกอบการของ Big Tech นะคะ ที่จะออกมาในสัปดาห์นี้นะคะ อย่าง Facebook Apple Amazon แล้วก็ Alphabet แล้วก็ Microsoft นะคะ รวมถึงนะคะ ต้องติดตามนะคะ การแถลงผลประชุมนโยบายของเฟดนะคะ ในวันพุธนะคะ ที่ 28 หรือว่าตามเวลาไทยเนี่ยก็จะเป็นช่วงเช้านะคะ ของวันพฤหัสที่ 29 โดยสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ สหรัฐเนี่ยก็มีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ อย่างตัวเลข PMI นะคะ โดยตัวเลข PMI นะคะ จาก ICIS Markit นะคะ รวมภาคการผลิตและบริการเบื้องต้นของสหรัฐนะคะ เดือนกรกฎาคมเนี่ยปรับตัวลงนะคะ สู่ระดับ 59.7 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 4 เดือนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ย ตัวเลข PMI ของสหรัฐเนี่ยก็ยังอยู่เหนือระดับ 50 นะคะ ซึ่งบ่งชี้ว่าภาคธุรกิจของสหรัฐเนี่ยก็ยังอยู่ในภาพของการขยายตัว ทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดปิดปรับตัวเพิ่มขึ้น โดยในภาพของรายสัปดาห์นะคะ ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ สูงสุดรายสัปดาห์นะคะ นับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยได้รับแรงหนุนนะคะ จากผลประกอบการนะคะ ของบริษัทจดทะเบียนยุโรปเนี่ยที่ทยอยออกมา แล้วก็มีผลประกอบการที่แข็งแกร่งนะคะ รวมถึงนะคะ ตลาดเนี่ยยังได้รับปัจจัยหนุนนะคะ จากการที่ ECB นะคะ ก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยนะคะ ในระดับที่ต่ำที่สุดนะคะ เป็นประวัติการณ์ รวมถึง ECB นะคะ ก็ส่งสัญญาณนะคะ ว่าก็ยังคงจะดำเนินนโยบายนะคะ การเงินเชิงผ่อนคลายต่อไป ทางฝั่งของตลาดหุ้นจีนนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ปิดปรับตัวลดลงนะคะ โดยตลาดเนี่ยก็ยังคงถูกกดดันนะคะ จากการที่ CAC นะคะ หรือว่าเป็นหน่วยงานกำกับดูแลบริหาร Cyber Space ของจีนเนี่ย ก็ออกมาปรับบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่นะคะ อย่าง Alibaba Tencent นะคะ แล้วก็ Kuaishou นะคะ หลังจากพบว่าเนื้อหานะคะ ที่มีการเผยแพร่บนเว็บไซต์ดังกล่าวเนี่ยมีความอ่อนไหวนะคะ ต่อเยาวชน นอกจากนี้นะคะ ล่าสุดเนี่ยก็มีข่าวมาว่ารัฐบาลจีนนะคะ ก็พยายามที่จะเปลี่ยนนะคะ ให้ธุรกิจติวเตอร์เนี่ยเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะคะ ซึ่งจากข่าวดังกล่าวเนี่ยก็ส่งผลกระทบนะคะ ต่อหุ้นของบริษัทติวเตอร์ทั้งหลายนะคะ ก็ปรับตัวลดลงค่อนข้างมาก ทองคำนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยปิดปรับตัวลดลงนะคะ โดยถูกกดดันนะคะ จากการแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐนะคะ แล้วก็การปรับตัวขึ้นนะคะ ของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะคะ รุ่น 10 ปี นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแรงขายทำกำไรนะคะในส่วนของทองคำออกมาในวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะหลังจากที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะสู่ระดับ New High ได้ จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งตลาดที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็ปรับตัวลดลงนะคะอย่างที่เราเน้นย้ำมาตลอดนะคะว่าการกระจายความเสี่ยงนะคะแล้วก็เพิ่มโอกาสในการลงทุนด้วยการจัดพอร์ตการลงทุนเนี่ยมีความสำคัญอย่างมากนะคะต่อท่านนักลงทุนหากนักลงทุนท่านใดนะคะสนใจนะคะจัดพอร์ตการลงทุนกับ Merchant Partner นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกองทุนรวมนะคะหรือว่ากองทุนส่วนบุคคลเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่ LINE @merchantasset นะคะหรือว่าโทร 026606689 การลงทุนมีความเสี่ยงนักลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ